ที่าอยรับภาษองปกันาด้ข่าวกันเจ้าร้นพูดแม่นะวบ้าม่นนะเอามาี่ไว้เอาไว้แม่ม,มแม่กินข้าวอีกเนี่ยแม่ฟัวใครใครนี่เจ้าพวกจ้าอาไวเนาะกินม,มาหิมาพูดมา Thank you. help

หาตัวพตัวะกินแล้วจะอย่ลืมให้ลูกให้สนน้ำกาง่า ครับตาไก่นี่ตา <coughs> <coughs> ใจอะแต่อ่ะกินไตว่านอยู่กินอะไรนี่นักหนูว่ามันกลิ่นบ่มช่วงนีวอะไรน้องมันเหี้ยวหนีได้ดูเปล่าเปล่าแต่หมอนี่ก็เยอะัวดปวด

rồi là kiến trúc nó vẫn kiến trúc các trường nó cũng thế ดูเราไปละถ้าดูดูเอาขาแนไมด่เนหัดใชเนหะได้แตเจียนนเี๋ย เราทำนะจมากใส่ nữa. Có tiếng Nó bọc. Đó đó. ก <Yeah. S 1> ินช่วงนั้นยนะี่ได้แต่ว่าชวนคบา 我看，那就。 Thôi với cứ nằm cái lộn ไปแล้วไม่เสร็จเลยเข้ามามันยังคนเขาอีกไหม

มันล้นทะเลก็เ่นเินที่เราไปสกุนะเนมากเลยชื่อกระเปียกเสียมหมากพิเเลยชื่อว่าเสียมากมาเบียกฮไหมพี่อ่ะใช่ thịt tha cốt à. cốt ừ. cốt chào cốt chào cốt cốt เสี um, um, actually, er makes makes euh, ่ยมากินจะกินแน่ก oh> ุู้อัดข้นอัดเออพวอันก็ฟินกันูกินเสียมันทีน้มากค่ะต้มมามผึกระเปียงมันรเพียงนี่ปวใไข้ กินซูมอรก็ได้ข่ใครนะแล้วก็กินข่าวกับปลาเาอื่นที้าน้ำอื่นเนะเซ่บลอยเยเจ็บ่อยเลยแ่บแฮงมาเลยหั่นปลาลุงกินน้ำงี้ที่ขาวเลยกปลาลุงค่ะแซ่บไรหนาไปก็ฮะ้าไปน้ำทีบบ ไม่ดุหนัยแล้ว่ะนอนนังใก่ได้แล้วก็ไปนะี่นาสมากอคมาขึ้น หาพ่อวะป็นหาพ่อมาแต่งงานบอชิแกวประใจจกินก่อนจะนักหนาก้ันีแลกฮะแชบบปล พอไม่พอบุญกินข้าวห้อไหนพออน่นข้าวเฮ้ยข้าวเด้อพ่อข้าวขอบระิษุกหมเจ้าเ้วเพิ่น้องไม่น,นะก็เจวกบเราเคยเ้ว่ยาแล้ว,ลวจืดละหากระพดมืออ่อเช้านน่หาจืดละกูได้โค้โอ้ยตามพอ่อแล้กินบ่อออขอบคุณแม่ชื่อสานะมือเช้านี่น ตื่นมากึ้นข่าวล้ขอบุญโอ้ใครนั่งใกล้กับไรเนาะมีแต่ตีแบบนี้แล้วจังม่อยากนั่งใกล้ใครลยหายหายป้าพี่น้องนาะให้พ่อบุญกินก่อน ไ่เจอคิดอิม่มแล้วกับน,น้องวาสนากเออพาเนาะไปแล้วสบายดีพ่อบุญไปลูกไปมาสบายดีชชมมา